สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาที่ Sankt Gallen นะคะ เราจะมาดูกันที่ สถานีรถไฟ Sankt Gallen เป็นสถานีรถไฟที่ ที่ใหญ่นะคะ จัดว่าใหญ่ ในเขตตะวันออกของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มันก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านมาดาม จะให้ดูว่า นั้นรถไฟเขาก็จอดรอ อันนั้นไว้เสริมนะคะ รถไฟไว้เสริม อ่ะ มาดามก็จะให้ดู รถไฟก็จะวิ่ง ขบวนนี้ก็จะไปซูริกเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จาก Sankt Gallen ไปซูริกใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ รถไฟขบวนนี้นะคะ เขาเรียกขบวนรถด่วน จะมีรถไฟวิ่งตลอดเวลาเพราะว่ามันใหญ่นะคะ มันใหญ่ นี่ค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆ ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หน้าร้อนนี้ก็จะสวยมาก แต่ก็ยังไม่เปิดซะทีเดียวนะคะ ยังไม่เปิดซะทีเดียว มาสถานีรถไฟหรือว่าแหล่งชุมชนก็ต้องใส่แมสกันทุกคน มาดามก็ใส่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ห่างจากคนก็เลย ถอดพูด เพราะว่าเวลาใส่พูดแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องค่ะ เหมือนคนป่วย นี่นะคะ สถานีก็จะมีหลายรางมากเลยนี่ ดูนะคะ มาดามก็อยู่ทางฝั่งตะวันออกของสวิตนะคะ จะพูดภาษาเยอรมัน นี่ค่ะ การรถไฟก็จะชื่อบริษัท เอส บี บี นี่ค่ะ ขบวนรถไฟขบวนนี้ไปซูริก นะคะ จะเขียน Sankt Gallen นี่มาดามก็รอรถ รอรถไฟอยู่นะคะ รถไฟจะออก สี่สิบสี่นาทีข้างหน้านี้ค่ะ ไม่ ประมาณ แปดนาทีของมาดามนะคะ มาดามมีเวลาก็เลย มาถ่ายให้ดู ทางฝั่งทางซ้ายมือนั่น ก็เป็นโรงเรียนนะคะ แต่นี้นักเรียน นักเรียนอยู่หลายคน เราไม่ได้ส่องหน้าเขาคงไม่เห็นหรอก นะคะ เดี๋ยวจะมารถน้ำมันก็มา นั่นนะคะ บรรยากาศวันนี้สวยงามมากค่ะ ทั้งที่กรมอุตุก็ประกาศว่าจะมี ทั้งฝนทั้งลูกเห็บนะคะ แต่ก็ทางบ้านของมาดามนี่ไม่มี มีแต่ลมว่อยๆน้อยๆนะคะ ขบวนไหนที่ไม่สามารถที่จะขึ้นได้เขาก็จะเขียนว่ากรุณาอย่าขึ้น กรุณาอย่าขึ้นนะคะ ขบวนไหนที่อยู่ในช่องทางที่วิ่งได้ มันมีทั้งหมดเจ็ด เจ็ดรางรถไฟนะคะ เจ็ดรางรถไฟที่จะไปไหน มีหนึ่งถึงเจ็ดเลย ก็ใหญ่ สำหรับมาดามก็ใหญ่มากนะคะ ก็ปกติธรรมดาของสถานีรถไฟทั่วไป มันก็จะมีโฆษณานะคะ แต่บ้านเมืองก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ ไม่ได้ชมนะคะ มันเป็นเรื่องจริง ค่อนข้างจะอยู่ในในระเบียบ เรามาอยู่กับเขาเราก็ต้องทำตัวให้มีระเบียบเหมือนเขานะคะ เอาละค่ะ รถขบวนนู้น ขบวนรถไฟไปซูริก ไปแล้วค่ะ มันก็จะมีตู้ส่วนร้านอาหารด้วยนะคะ ร้านอาหารแล้วก็บางตู้ก็สำหรับเด็กก็มีค่ะ มีที่ให้เด็กเล่นนะคะ ไปแล้วค่ะ จบเพียงแค่นี้นะคะ Madam Kapi Tanner พาดูสถานีรถไฟ Sankt Gallen กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่วยหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner